นี่ครับพี่น้องพวกคนสองบาทลำเพลิน Official ครับบรรยากาศ เตยลาแล้วแล้ว เก็บของ เฮาสิเดินทางไปที่บ้านดอนกอย อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ดอนกอยนี่บ่รู้ว่าตำบลหยังเนาะ เออเราเรายังเหลือได้นี่ อ่ะ เฮ็ดเฮ็ด คือร้องหลายเพลง วันนี้ก็ ทำการแสดงเสร็จสิ้นไปที่หกโมงสิบนาทีนะครับ เลิกแล้วเลิกซ้ำกันก็ประถมเมื่อวานนี่แหละ ประถมก็เลิกสิบโมงสิบหกโมงสิบนาที อ้าวย่างหาเหรียญละบัด บ่มีผู้ใดถิ่มเงินพันไว้ใช้แหน่บ่ ครับบรรยากาศในการเก็บของครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นกว่าสิได้ เล่นแล้วสอดแจ้ง บางครั้งก็เหนื่อยเกิน บางเทื่อเมื่อยล้าจน จนจนบ่ไหวนะ แล้วนะครับสาวน้อยของเราวันนี้ แล้วงานเพิ่นแล้วบัดไปงานต่อไป บ้านดอนกอย ทั้งโดมพุ่นละใกล้ๆโดมพุ่นละ
ขยะ ในไปเจอของมันบาทที่บาท
คนเก็บสารก็บ่เก็บเด้
เก็บความสะอาดเป็นหัวใจหลัก สะอาดนอกก็มีแสงไฟสะอาดในก็มีแสงธรรม
อืมนี่แหละเก็บของแล้วเก็บของแล้วบัด
สะอาดเป็นบุญเด้ ผู้หลงก็สะอาดแล้ว
เรามาอยู่ที่ก่อน เจ้าโบก เรามาอยู่ที่ก่อน
เขามาเหรอ ในอุโบสถ ก็คือเป็นสมบัติน้อยลงมา ในอุโบสถสมบัติน้อยลงมา
เอายับเข้าไปในๆจักหน่อยนะครับเพราะว่ารถเพิ่นต้องโยกตลอดครับ
ว่าเดี๋ยวเขาไปเฮียนปูเรียกรถเลย
อ๋อ
เจ้าเจ้าของไปลงเฮียนปู ปูบ้านข้างในผมเขาไปได้ว่ามี
เขาเขาไปได้อยู่ครับคันคันคันนี้ออกแล้วเขาไปลงครับ แต่ว่าต้องมีคนพานำนำไป
เวลา เวลาเป็นถือว่าทำไปจะเป็นทำพิธี ในมาฆอาวุธในวัดปวด
โอ้ย แต่ละมือแต่ละเดือน เก็บของเรียบร้อย เดินทางต่อร้อยสามสิบกิโล เมื่อคืนคนหลายหลายพี่น้องสะสะออนพี่น้องครับ คนหลายแฮงแต่ว่าสะออนพี่เอ่อผู้จัดงานแล้วก็วัดนะครับ เจ้าคณะกรรมการ เออคณะกรรมการวัด ผู้จัดงานต่างๆ ถือว่าจัดงานฟรีวันนี้นะครับ ถอยออกสักวันครับแป๊บนึงถ้านี่ออกแล้วก็จังเขาได้พอดีไปเลยครับเต็งไปเลยครับเต็งแม่เอาบันนี้ขั้นนี้ไปแล้วครับมาเอิญเรามาเลยครับ
จ้ารบกวนแน่เพราะว่าเพิ่นให้เฮ็ดเจ็ดโมงก่อนตัดลูกนิมิต
เอิญมาเลยครับเอิญมาเลย
พี่หนุ่มมาเลย
เฝ้ามาเฝ้ามาเพิ่นเห็นบ่นั่น
พี่หนุ่มมาเลยพี่หนุ่ม
โอ้ย
มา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 
<laughs> ซ้ำเท่านั้นเดียวมาเล่นเล่นเร็วๆ
แล้วแล้วยันเหยียบขวด
เออ มาบ่มีขวดครับเพิ่นเก็บแล้วแล้วไปเลยบัดนี้ครับ
ถวายพระประธานอยู่ศาลปู่ย่านี่นะ
ออกไปนี่เข้าไปเลยครับบัดนี้แล้วแล้วบัดบ่มีรถจักคันแล้วบัดนี้เพิ่นเอาออกไปแล้วไปเอาเลย
แล้วก็ขนของลงหม่องนี่
ครับแม่เอาขวดออกจักหน่อยก็ได้เออโอ้มันออกมาพี่ครับออกมานี่เลี้ยวครับผมครับไปเลยไปเลยยาวเลยครับเออบ่มีหยังดอกจ้ะว่ามันมีไป
ร่างจะกินเมื่อคืนได้เลย
บ่นะอย่าว่ากินโถ่เว้ยเขาเอิ้นสแต็ก
บ้านบ้าน บ้านยังเกาะบ้านดอนกอยบอก
ดอนกอย
บ้านดอนกอยอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคาม
ได้บ่จักจักโลพ่อผมบ่ได้หากัน
บ้านดอนกลอยอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคาม
บุ้ยดอนกลอย
ร้อยสามสิบสี่โล
พ่อเมืองตำอำเภอตำบลแล้วแม่นบ่
ฮะเสียง
ร้อยสามสิบไปเอาพ้อกันใหม่
เอาไปเลยเว้ย
ไปแล้ว
เจ้าไปงัดรถคันนั้นให้ผมก่อนตัวนี้
ฮะ
ไปงัดรถไอ้นั่นซอยผมก่อนตัวนี้
เอ้าก็ไปงัดตั่วบ่เราฟ้าวไปหาเงินก่อน เอาเอาพ้อกันไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพลงอะไรล่ะ ไปพาพี่น้องออกเดินทางนำกันครับ ฮึบ ต้าบูด โอ้ย ขี้ฝุ่น สารคาม ไปต่อที่สารคาม ออกเดินทางกันเลยทีเดียวเชียว ทำงานห้องกะกำลังเก็บของ เออโชคดีเนี่ยจ้ะ เขามีรถเขาก็ได้ออกก่อนหมู่ ดีแต่หม้องเดียวนี่แหละ เออ พอได้ก็ดีนั่นแหละ เนาะ เออ คนฟังลำหลายหลายแต่สอนพี่น้องไทบ้านเพิ่น อืม วันนี้เป็นมื้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อถวาย ตัดไว้ลูกนิมิต เพิ่นมาหยังก่อน พ้อกันคลิปต่อไปครับ